นะข้างล่างนิดหนึ่ง
คืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้เป็นคดีความติดทีแรกแต่ว่าบังเอิญลูกศิษย์ในคณะเนี่ย มีครั้งหนึ่งเข้าไปสอนเขาก็เลยตั้งคำถามบอกเอ๊ะอาจารย์ตอบ คำถามในเว็บเพจของอาจารย์ นะฮะซึ่งเป็นคำถามทำไมอาจารย์พูดเหมือนพูดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะผมเองก็ไม่ได้เอะใจกระทั่งมีน้องนักข่าวเนี่ยไปแคปภาพ แล้วก็เอาข้อความที่เขามีการโพสต์กันโดยตัวผมเนี่ยนะฮะโดยรูปผมเลยแต่ว่าไม่ใช่ตัวผมก็คือมีคนแปลกปลอมเข้าไป นะครับอ้างตัวว่าเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเวลานี้ผมทำงานเพื่อประเทศชาติอยู่แล้วก็ปรากฏมีคนมาปลอมแปลงว่าผมเป็นสปช.และที่สำคัญก็คือมันมีการพาดพิงบุคคลที่3ยกตัวอย่างเช่นพาดพิงตัวนายกรัฐมนตรีพาดพิงตัวประธานสปช.นะฮะรวมไปถึงภรรยาท่านด้วยนะฮะเพราะภรรยาท่านเป็นอดีตอธิการบดีอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เกณฑ์นี้ท่านไม่อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่สกลนครท่านก็เลยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่บอกว่าอาจารย์ก็ควรจะดำเนินการตามกฎหมาย
สร้างไม่ใช่เกิดความไม่น่าเชื่อถือ
ใช่ครับเนี่ยจะมี แนวทางวิสัยทัศน์ยังไงในการปฏิรูปประเทศผมก็บอกว่าที่มาผมพูดหลายเรื่องแต่ถูกโจมตีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องศีลห้า นะเขาก็บอกว่า ไม่ทราบว่าเว็บไซต์เนี่ยอยู่ที่สแกนดิเนเวียจริงหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็เอาเรื่องผมไปลงแล้วก็ทำเป็น อินโฟกราฟิกเรียบร้อยเลยนะบอกว่าอาจารย์อมรเป็นอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาก็เสื่อมเสียสถาบันด้วยหาว่าอาจารย์จุฬาเนี่ยคิดได้แค่นี้เองนะเอาศีลห้ามาเป็น วิสัยทัศน์ในการทำให้คน ดีคนเก่งเข้ามา พาดพิงประธานสปช.และภรรยา
คือลักษณะคือทำให้
ทำให้ผมเสียหาย
เข้าใจผิดว่าเป็นอาจารย์เป็นคนทำโอเคครับลักษณะนั้นนะ
เข้าใจผิด เป็นคนทำ